งานระหว่างประเทศร่วมกับโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติและภาคธุรกิจไทย ร่วมการรณรงค์โครงการตรวจเลือดหาเชื้อ เอชไอวี โดยสมัครใจค่ะ โดยเน้นเป้าหมายกลุ่มแรงงานที่มีพฤติกรรมเสี่ยงติดเชื้อ เอชไอวี ค่ะ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าการเข้ารับบริการตรวจเลือดหาเชื้อ เอชไอวี ในไทยอยู่ในระดับต่ำเพียง40% ของประชากรที่มีความเสี่ยงโดยปัจจุบันไทยมีผู้ติดเชื้อจำนวน 480,000 คนที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่มีเพียงครึ่งหนึ่งในจำนวนนี้ที่เข้าถึงการรักษา ขณะเดียวกันแต่ละปีไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ถึง 9,000 คน แม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ลดลงหากเทียบกับทั่วโลก แต่ก็ยังน่าเป็นห่วง ซึ่งในจำนวนนี้กลุ่มแรงงานก็เป็นอีกกลุ่มที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เพราะด้วยสภาพแวดล้อม สังคมสถานประกอบการอาจไม่ยอมรับกับเรื่องนี้ทำให้แรงงานเข้าถึงบริการได้ยาก โครงการนี้จึงตั้งเป้าสนับสนุนให้พนักงานบริษัทและแรงงาน 100,000 คนเข้าถึงบริการตรวจหาเชื้อ เอชไอวี และครอบคลุมแรงงาน 5 ล้านคนทั่วโลกภายในปี 2558 นายชินโชคแสงสางประธานองค์การลูกจ้างแรงงานแห่งประเทศไทยยอมรับว่าสังคมโรงงานนั้นยังไม่เปิดรับผู้ติดเชื้อ เอชไอวี เข้าทำงาน ซึ่งมีน้อยมากที่ผู้ประกอบการจะเห็นความสำคัญ ดังนั้นควรรณรงค์สร้างความเข้าใจทั้งกลุ่มนายจ้างและลูกจ้างให้มากขึ้น